ชีวิตที่ทนได้อันตรายกว่าที่คิด ชีวิตที่ทนได้ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องดีเหมือนคนที่เข้มแข็งอดทน และผ่านทุกอย่างมาได้ด้วยใจที่แข็งแกร่ง แต่บางทีความทนได้ ก็เป็นดาบสองคมที่ค่อยๆทำลายเราอย่างเงียบๆ โดยที่เราไม่รู้ตัว สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องลุกขึ้นเพื่อชนะ ผมเอกรายงานตัวครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่องลุกขึ้นเพื่อชนะทั้งทาง TikTok YouTube วันนี้ไม่ว่าคุณจะเหนื่อย จะท้อหรือเจออุปสรรค ผมขออวยพรให้คุณมีพลังใจที่เข้มแข็ง ขอให้ทุกวันของคุณเต็มไปด้วยความสำเร็จ และขอให้คุณลุกขึ้นสู้ต่อไปได้อย่างไม่ย่อท้อ เพราะทุกก้าวที่คุณลุกขึ้นคือก้าวของความสำเร็จ หลายคนบอกว่าตัวเองเก่ง เพราะอดทนกับงานที่ไม่รัก อดทนกับคนที่ไม่เห็นค่า อดทนกับความรู้สึกเหนื่อยที่กัดกินใจทุกวัน แต่รู้ไหม การทนอยู่ในสิ่งที่ไม่ใช่มันคือการสูญเสียชีวิตไปทีละนิด เพราะทุกครั้งที่เราทนทั้งที่ใจไม่ไหว เรากำลังบอกตัวเองว่า เรายอมรับว่าชีวิตแบบนี้ก็พอแล้ว เรากำลังลดคุณค่าตัวเองลง เพื่อรักษาสิ่งที่ไม่ควรค่าให้คงอยู่ อย่าสับสนระหว่างความอดทน กับความยอมแพ้เงียบๆ อดทนกับสิ่งที่มีเป้าหมายคือพลัง แต่ทนอยู่ในสิ่งที่ไม่มีอนาคตคือการฆ่าความฝันของตัวเองอย่างช้าๆ เราไม่จำเป็นต้องอยู่ในที่ที่ทำให้เรารู้สึกเล็กลง ไม่จำเป็นต้องยิ้มทั้งที่ข้างในมันร้องไห้ทุกวัน ไม่จำเป็นต้องทนเพียงเพราะกลัวการเริ่มต้นใหม่ เพราะความจริงแล้ว การเปลี่ยนแปลงไม่ใช่สิ่งน่ากลัว สิ่งที่น่ากลัวกว่าคือการอยู่ที่เดิมทั้งที่ไม่เหลือความสุขอะไรเลย หลายคนใช้ทั้งชีวิตอยู่ในที่ที่ไม่รัก เพราะคิดว่าก็ยังพออยู่ได้ แต่คำว่าพออยู่ได้ นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่โต ไม่กล้า ไม่กลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าของตัวเอง ลองถามตัวเองเถอะ เราทนอยู่เพราะมันคุ้มค่ากับความฝัน หรือเราทนอยู่เพราะเรากลัวเกินกว่าจะเริ่มต้นใหม่ อย่าลืมว่าชีวิตนี้มีค่ามากกว่าการทนอยู่ในสิ่งที่ไม่ใช่ ถ้าสิ่งที่เราทำทุกวันมันไม่ทำให้เรามีความสุข ไม่ทำให้เราภูมิใจ ไม่ทำให้เรารู้สึกอยากตื่นขึ้นมาในเช้าวันต่อไป นั่นคือสัญญาณว่า ถึงเวลาที่ต้องลุกขึ้นเพื่อชนะ การลุกขึ้นไม่ได้หมายถึงการหนี แต่มันคือการเลือกตัวเองอีกครั้ง เลือกที่จะเติบโต เลือกที่จะเริ่มต้นใหม่ เลือกที่จะไม่ยอมให้ชีวิตอยู่ในกรอบเดิมๆที่ไม่มีความหมาย เพราะสุดท้ายไม่มีใครจำได้หรอกว่าเราทนได้แค่ไหน แต่ทุกคนจะจดจำว่าเรากล้าที่จะเปลี่ยนแปลงเมื่อถึงเวลา อย่าปล่อยให้คำว่าทนได้กลายเป็นหลุมฝังศักยภาพของตัวเอง อย่ารอให้วันหนึ่งหมดแรงแล้วค่อยรู้ว่าชีวิตที่ทนอยู่มันไม่ใช่ชีวิตที่มีความสุขเลย ถ้าใจเริ่มอ่อนแรงจงเตือนตัวเองไว้เสมอว่า เรามีสิทธิ์เลือกชีวิตใหม่ได้เสมอ ไม่ต้องทนแค่ลุกขึ้นแล้วเริ่มต้นอีกครั้ง เพราะชีวิตที่กล้าเริ่มต้นใหม่ ย่อมดีกว่าชีวิตที่ทนอยู่ทั้งที่ไม่เหลือความหมาย